สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าใช้ วิชาตัวเบานะคะ ในการฝ่าฟันรถติดมาถึงเวลาที่ตรงเวลาพอดีต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ วันนี้ไม่ได้เข้ามาตั้งแต่แรกเนาะเพราะว่าเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ขับรถคนเดียวด้วยเนาะ นะคะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณนะคะที่ให้มาแบ่งปันเรื่องของไอเดียการใช้ Next 7 Day นะคะ เล่มนี้ไม่ทราบว่ามีใครมีแล้วบ้างคะ ใครเห็นบ้าง ใครมีเอามาอวดกันได้เลยนะ เล่มนี้เขาเขียนว่า 7 Day Plan ปฏิวัติ เป้าหมายสู่เนเธอร์แลนด์ใช่ไหมคะ ใครอยากไปอัมสเตอร์ดัมบ้างคะ ใครอยากไปอัมสเตอร์ดัมนะคะ พิมพ์เข้ามาเลยนะคะ เนาะเราจะได้รู้กันว่า เดี๋ยวนะ ขอโทษนะคะ พี่เหมือนมี เดี๋ยวนะ no audio โอเค ไม่ปิดไปแล้วนี่ ได้ยินไหมคะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ Join audio no audio อันนี้ไปแล้ว ฮัลโหล พี่ไม่ได้กล้องใช่ไหม ฮัลโหลได้ยิน
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ก้องครับไม่ก้อง
ไม่กล้องนะ โอเค แสดงว่าพี่น่าจะได้ยินเสียงซ้อนจากคนอื่นเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ได้รับไอเดียในเรื่องของการแบ่งปันการใช้ Next 7 Day นะคะเนาะก็จริงๆแล้วอะค่ะNext 7 Day อะเรารู้จักกันมานานแล้ว แต่ว่าไม่ได้หยิบมาใช้รวมทั้งตัวพี่สุด้วยนะคะ ก็ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ แต่พอใช้แล้ว โอ้โห รู้เลยนะว่า เราสามารถจัดการงานที่ทั้งกิจธุระและธุรกิจได้อย่างยอดเยี่ยมอ่ะ เนาะเดี๋ยวขอแชร์สไลด์แป๊บหนึ่งนะคะ ตึ้ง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 โอเค เห็นสไลด์แล้วเนาะ อันนี้เต็มจอไหมคะ นะคะ ก็ Next 7 Day นะคะ เล่มนี้ก็คือเป็นสมุดเล่มนี้แหละนะคะ ที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมาย ถ้าคุณตั้งใจและลงมือทำมันนะคะ จนถึงเป้าหมายจนแบบเราสำเร็จในธุรกิจ Amway หรือธุรกิจลดน้ำหนักของเรานะคะเนาะ เพื่อทำไมเราต้องมี Next 7 Day นะคะ ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะมารู้จัก Next 7 Day แล้วก็หลายๆคนอาจจะรู้จักพี่สุแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะสำหรับคนใหม่ๆ บางท่านเนาะอาจจะยังไม่รู้จักเพราะว่าวันนี้เราเพิ่ม Account มาเป็น 27 Account แล้วนะคะพี่สุก็สุกินดาสุวรรณมาภักดีนะคะ อดีตก็เรียนจบทางด้านนิเทศศาสตร์สื่อสารมวลชนนะคะ แล้วก็ประวัติการทำงานก็คือเคยเป็นผู้สื่อข่าวเนาะแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสายสื่อสารมวลชนมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นบริษัทแพ็คลิงก์ประเทศไทยจำกัดนะคะ บริษัท Orange ประเทศไทยจำกัด แล้วก็ True Corporation นะคะ ล่าสุดนะคะก็ทั้ง เขาเรียกว่างานประจำอะค่ะ กับเราจบกันแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเป็นเจ้าของกิจการแล้วนะคะ ก็คือเป็นประธานกรรมการห้างหุ้นส่วนจำกัดภูมิฐานนำโชคนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านโภชนาการลดน้ำหนักและสุขภาพแบบออกแบบเฉพาะตัวบุคคลนะคะเนาะอันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆนะคะ นะคะ ทีนี้หลายๆคนทีนี้อีกแล้วนะคะเขาบอกว่าแล้วทำไมเราต้องใช้เล่มนี้ล่ะทำไมไม่ใช้วิธีการจดการจำหรือทำอย่างอื่นเอาเพราะว่าฉันก็สามารถทำทุกอย่างได้ everything ทุกอย่างเลยด้วยตัวของตัวเองไม่จำเป็นต้องใช้สมุดก็ได้นะคะ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะแต่เชื่อไหมคะว่าชีวิตคุณจะพลาดจุดสำคัญที่ทำให้คุณไปสู่เป้าหมายได้นะคะวันนี้เราอยากบอกว่าทำไมเราต้องใช้ Next 7 Day นะคะ Next 7 Day อะค่ะจะเป็น ตัวที่ช่วยให้เรามีระเบียบวินัยในการควบคุมตัวเองนะคะอย่างพี่สุเองอ่ะพี่สุว่าพี่สุเป็นคนมีวินัยสูงนะเพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่งานพื้นฐานที่ทำมานะคะไม่ว่าตั้งแต่เป็นผู้สื่อข่าวนะคะในเรื่องของเพจเจอร์รวมทั้งเรื่องของอยู่ที่ True Corporation นะคะต้องขอบคุณองค์กรสีแดงมากๆเลยนะคะที่ทำให้เราอะค่ะมีระเบียบวินัยตัวเองสามารถควบคุมตัวเองได้นะคะแต่ทีเนี้ย เรารู้ว่าเรามีวินัยนะคะแต่พอเรามาเป็นเจ้าของกิจการปุ๊บบางอย่างอะค่ะเราไม่ได้ใช้วินัยที่เราเคยถูกสร้างมาในกรอบของการเป็นพนักงานประจำอะค่ะมานำมาใช้ในส่วนของธุรกิจส่วนตัว มันเลยทำให้เราอะอาจจะหลงลืมแล้วเผลอไผลกับความลุ่มหลงในการใช้ชีวิตปัจจุบันมากเกินไปมันก็เลยเป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งที่ทำให้เราไม่สามารถควบคุมวินัยในตัวเองได้นะคะเนาะคนเรามันต้องอยู่ด้วยกฎใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนที่2นะคะที่ทำไมเราต้องใช้ Next 7 Day นะคะตรงนี้เพื่อให้หาจุดอ่อนและจุดแข็งในการทำงานเราจะได้รู้ด้วยว่าเรามีจุดอ่อนหรือว่าจุดที่ต้องปรับปรุงพัฒนายังไงบ้างแล้วเรามีจุดแข็งในการทำงานอะไรบ้างเล่มนี้จะบอกเราทุกอย่างเลยนะคะโดยเฉพาะการทำงานสำหรับคนที่ทำ full time แล้วนะคะแล้วก็ใช้ในการติดตามลูกค้าให้เป็นระบบมากขึ้นเคยเป็นไหมคะที่แบบว่าอุ้ยเราลืมโทรหาคนนี้ลืมเปลี่ยนสูตรคนโน้นลืมโน่นลืมนี่ลืมนั่นเคยเป็นไหมคะพี่สุยอมรับเลยนะคะว่าพี่สุเคยเป็นนะคะปัจจุบันนิสัยนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคะยังแก้ไม่หายนะคะแต่พอเรามาใช้ข้อมูลลงใน Next 7 Day พี่ว่านิสัยพี่เกี่ยวกับเรื่องของการขี้หลงขี้ลืมดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตัว Next 7 Day เองนะคะจะช่วยจัดระเบียบชีวิตของตัวเราเองมากๆนะคะทำไมถึงช่วยจัดระเบียบชีวิตในตัวเองนะคะคือพี่สุไม่ได้ทำงานประจำแล้วเนาะถ้าเป็นช่วงของงานประจำอะค่ะมันก็จะมีอีกกรอบนึงนะคะแต่ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ทำงานประจำแต่ตอนนี้ค่ะเราทำ Amway full time ใช่ไหมคะเรามีหน้าที่ในการที่เราต้องทำธุรกิจของเราให้เจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ช่วยเหลือให้องค์กรที่เขาเดินตามเรามาประสบความสำเร็จนะคะรวมทั้งเพื่อนในทีมนะคะเราต้องสำเร็จไปพร้อมกันนะคะและอีกอย่างหน้าที่หนึ่งก็คือหน้าที่ของภรรยานะคะถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้หญิงที่ต้องทำงานนะคะหน้าที่ของภรรยาก็ต้องไม่ขาดตกบกพร่องนะคะและหน้าที่3ก็คือหน้าที่ของคุณแม่นะคะเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเราสามารถที่จะจัดการตัวเองได้ถ้าเราละเอียดนะคะแล้วก็จัดการทุกอย่างอยู่ในเล่มนี้ให้หมดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้เป็นประวัติเพื่อการดูสิ่งที่เราต้องเติมเต็มว่าเราต้องทำอะไรเพิ่มนะคะ เนาะอันนี้คือเหตุผลที่อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาใช้ Next 7 Day นะคะเนาะพี่สุเองอะค่ะไม่ถนัดเรื่องของการทำบน calendar ในมือถือนะคะ ถามว่า คล่องในการทำ Excel คล่องในการทำมือถือไหมคล่องนะคะแต่ถ้า พี่ได้เป็นคนที่เขียนนะคะอันนี้แชร์ในมุมมองตัวเองนะถ้าเป็นคนที่ได้จรดปากกาพี่จะจำได้นะคะเนาะแล้วก็มันจะทำให้พี่ สามารถเตือนเวลาตัวเองได้เตือนเรื่องสิ่งที่ตัวเองต้องทำได้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของทำไมเราต้อง ทำ next 7 day แล้วเนาะ เขาบอกว่าเดือนนี้เรามีเป้าหมายอะไรกันนะคะ เป้าหมาย 21% กันทุกคนใช่ไหมคะเนาะเราต้องเขียนเลยนะคะเขาบอกว่าเป้าหมายเขียนไว้บนหินผาเลยนะคะอย่าเขียนไว้บนในทะเลทรายเนาะมันจะละลายไปกับน้ำนะคะทีนี้ถ้าเรามีเป้าหมายในการทำงานว่าเดือนนี้เราจะเป็น 21% วันนี้วันที่3แล้วเนาะ ไม่รู้นะว่าทุกคนจะ มียอด PV เท่าไหร่นะคะแต่อย่างน้อยขอให้เราได้มีการพัฒนาตัวเองขึ้นวันละนิดวันละนิดนะคะ วินัยที่ดีต้องเกิดจากการวางแผนที่ดีนะคะอันนี้พี่สุไม่ได้พูดเองนะคะเกิดจากการเข้าไปอบรมนะคะไปเรียนรู้ กับคนประสบความสำเร็จนะคะก็คืออาจารย์ถาวรตั้งตรงไพโรจน์นะคะคำนี้ค่ะถูกฝังไว้ในชิปนะคะว่าการที่เราจะสำเร็จนะคะเราต้องเริ่มจากวินัยที่ดีนะคะต้องเกิดจากการวางแผนที่ดีด้วยนะคะถึงแม้วันนี้เรามีวินัยที่ดีแต่เราไม่มีการวางแผนที่ดีนะคะเราก็ไปถึงเป้าหมายช้าเพราะฉะนั้นจะดีกว่าไหมวันนี้เราเอาสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอะค่ะมาวางแผนเพื่อให้เราเดินไปถึงเป้าหมายก่อนนะคะ สำหรับ เทคนิคในการวางแผนงานนะคะอย่างมีประสิทธิภาพและใช้งานได้จริงนะคะวันนี้พี่สุก็จะแบ่งออกมาทั้งหมด5อย่างเนาะ1คือ next 7 day ค่ะจะเป็นตัวที่ช่วยกำหนดเป้าหมายของเราให้ชัดเจนว่าเดือนนี้เราปักหมุดไว้ที่ไหนนะคะปักหมุดไว้ที่ 21% ปักหมุดไว้ที่ทับทิมคือ 300,000 PV นะคะมันจะทำให้รู้เลยว่าในแต่ละวันเราต้องทำงานอะไรบ้างแล้วมีช่องไหนช่วงเวลาไหนที่เราสามารถเติมเต็มส่วนต่างๆที่เราขาดไปได้บ้างนะคะ แล้วเราก็จะสามารถจัดลำดับความสำคัญของการทำงานในแต่ละขั้นตอนได้นะคะ บางทีเรามีกิจธุระเยอะแยะไปหมดธุรกิจเราก็อยากทำกิจธุระเราก็อยากทำโน่นนี่นั่นก็อยากทำจนบางครั้งอะค่ะ มันเลยทำให้เราทำงานสเปะสปะไม่มีทิศทาง พอมาดูอีกที โอ้ทำไมวันนี้ฉันทำกิจธุระเยอะกว่าธุรกิจอะแล้วอย่างเงี้ยธุรกิจเราจะเติบโตไหมนะคะ ถ้าเราทำในกิจธุระมากเกินไปเนาะ Next 7 Day ก็จะเป็นตัวช่วยเรานะคะ และ Next 7 Day จะเป็นตัวกำหนดระยะเวลาในแต่ละขั้นตอนเพื่อดูความก้าวหน้าของเรานะคะ อันนี้คือในเรื่องของเทคนิคการวางแผนอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เราเป็นคนละเอียดมากขึ้นนะคะ ใส่ใจในทุกขั้นตอนการวางแผนงานจริงๆนะคะ เพื่อให้เราเดินไปถึงเป้าหมายนะคะ มีทัศนคติที่ดีนะคะ เวลาเราทำงานปุ๊บ เวลาเราเขียนทุกอย่างลงใน Next 7 Day ปุ๊บอะค่ะ มันจะรู้สึกว่าโห หัวใจพองโตจังเลยอะฉันมีงานทำทั้งวันเลยนะคะ เมื่อวานเนี้ย พี่สุเองอะค่ะ พอก่อนนอนเนาะ ก็ได้พิมพ์เข้าไปในไลน์กลุ่มของเพื่อนๆที่เรามีการติวด้วยกันนะคะ ก็บอกว่าโหตั้งแต่ทำ Next 7 Day มา รู้สึกว่าชีวิตมีงานทำขึ้นเยอะ แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่หลงทิศทางนะคะเนาะก็เลยอยากเชิญชวนทุกคนนะคะว่าให้ลองเขียน Next 7 Day กันนะคะ อันนี้เนาะ เล่มที่พี่สุชี้ให้เห็นเนาะเขาเรียกว่าเอาให้ดูเมื่อกี้นะคะ คือเล่มนี้เลยนะคะ เล่มในมือเลยนะคะ หน้าปกเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พอเปิดไปปุ๊บนะคะ สิ่งแรกนะคะ จะเป็นตัวกำหนดนะคะ ที่เวลาเราเห็นแล้วอะเราอยากจะหลดปากกาลงไป แล้วมันรู้สึกว่าหัวใจเราพองโต หัวใจเราเต้นนะคะ มันเป็นเป้าหมายที่เราอยากได้ อยากทำมันให้ได้ และมันต้องสำเร็จด้วยนะคะ พี่สุก็เขียนเลยนะคะ อันนี้ของพี่สุเองนะคะเนาะก็เขียนเลยนะคะ สุขจินดาสุวรรณมาภักดีนะคะ แรงบันดาลใจคือ ปีบัญชี 68/69 นะคะ เป็นมรกต4สายงานนะคะ เขียนไว้เลยนะคะ พี่แซมบอกเสมอนะคะ ว่าวันนี้จินตนาการสำคัญกว่า การปัจจุบันนะคะ ถ้าวันนี้เราบอกตัวเองเสมอว่าเราจะเป็นอะไร แล้วพูดถึงมันบ่อยๆ ระบุถึงมันบ่อยๆ มันจะเกิดขึ้นจริงนะคะ แล้วก็ส่วนที่2นะคะ ก็คือเป้าหมาย มีรายได้ 200,000 บาทนะคะ มีรายได้ 200,000 บาททุกเดือน และปิดบ้านนะคะ และรีโนเวทบ้านใหม่ และส่งเสริมการศึกษาของลูกให้เงินเดือนแม่เดือนละ 10,000 บาทนะคะ ถามว่า 10,000 บาทสำหรับใครหลายๆคนอาจจะไม่ได้เยอะนะ แต่สำหรับพี่สุ กับพี่เชนเนาะด้วยเราสองคนเป็นคนที่ต้องดูแลคนทั้งครอบครัวนะคะเงินที่เราจะให้คุณพ่อคุณแม่ 10,000 บาทบางทีมันก็มากสำหรับเราเกินไปนะคะแต่เราก็สามารถที่ให้ได้นะคะแต่เราไม่ได้บอกว่า 10,000 บาทอ่ะเราสามารถให้ท่านได้ทุกเดือนนะคะแต่การกินอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านสุขสบายนะคะแต่วันนี้อยากแบบ บันไดขั้นแรกหลังจากที่ตัวเองเป็นมรกตแล้วนะคะทำตามความฝันแล้วนะคะก็อยากจะให้คุณแม่คุณพ่อของแต่ละบ้านค่ะเดือนละ 10,000 บาททุกเดือนนะคะแล้วถ้าเรามีมากเราก็ให้มากได้นะคะอันนี้คือเป้าหมายแรกของพี่เนาะไม่ได้บอกว่าเราจะให้แค่ 10,000 บาทนะคะแต่มันเป็นเป้าหมายแรกที่เราเขียนไว้ว่าถ้าเราจบมรกต4สายเรียบร้อยแล้วนะคะคุณภาพชีวิตของเราและคนในครอบครัวต้องดีขึ้นนะคะจากเล่มของ Next 7 Day นะคะ หน้าต่อไปนะคะเขาแค่เขียนเป้าหมายยังไม่พอนะคะหน้าต่อไปก็จะเป็นการเขียนรายชื่อตรงนี้ค่ะเขียนมาหมดเลยนะคะเพื่อนในสมุดโทรศัพท์หรืออะไรก็ตามนะคะเพื่อนกลุ่มไหนก็ตามนะคะที่เราคิดว่าเราจะไปแบ่งปันเขาทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเราเขียนไปก่อนโดยไม่ต้องคิดนะว่าเขาจะเอาหรือไม่เอากับเรานะคะเขียนชื่อนามสกุลอาชีพนะคะเบอร์โทรเอาไว้นะคะแล้วเราลองไล่ดูนะคะว่าเราโทรหาเขาหรือยังนะคะเนาะในรายชื่อนี้มีประมาณเกือบ200นะรายชื่อนะคะลองไปทำดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะต่างๆที่เราใช้ใน Next 7 Day นะคะถ้าเป็นช่องสีแดงก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำสินค้าถ้าเป็นช่องสีเขียวก็จะเป็นธุระส่วนตัวถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นงานประจำนะคะถ้าเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะคะก็จะเป็น center นะคะงานแคมป์งานบริษัทนะคะ มันก็จะมีหลายสัญลักษณ์แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะใช้สัญลักษณ์แบบไหนเนาะเอาที่เราเข้าใจง่ายๆเราไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆทั้งหมดก็ได้นะคะ ใครเห็นใบกระดาษใบเล็กๆสีเขียวไหมคะนอกจาก Next 7 Day แล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งที่พี่สุทำก็คือ To Do List นะคะ To Do List ก็จะบอกว่าเขามันแตกต่างอะไรกับ Next 7 Day นะคะ Next 7 Day มันเป็นการวางแผนภายใน1อาทิตย์ใช่ไหมคะแต่ To Do List มันจะบอกว่า วันพรุ่งนี้ฉันจะทำอะไรบ้างนะคะ ก็ list เลยรายชื่อมาเลยนะคะ ว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกเลยที่พี่สุทำ to do list นะคะ ก็คือทำทุกวันนะคะ ก็เพิ่มเพื่อนวันละ10คนนะคะทำคลิป reel วันหนึ่งคลิปนะคะ ไปคอมเมนต์เพื่อนใน Facebook 50 คนทุกวันนะคะ ทักแปลกหน้าวันละ3คนไม่ได้ไม่กลับบ้านนะคะ แล้วก็ฟังลิงก์แอมเวย์วันละ1ลิงก์นะคะ อันนี้คือเป้าหมายหลักที่พี่สุตั้งใจทำนะคะ ซึ่งบางอย่างก็ทำได้ไม่ครบนะคะ แต่พอไม่ครบปุ๊บเราก็ทดไปอีกวันหนึ่งได้นะคะทำจนกว่ามันจะครบนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์แยกกลุ่มงานนะคะที่ใช้กับธุรกิจ Amway เราเลยนะคะเมื่อกี้เราเห็นว่าสัญลักษณ์มันค่อนข้างเยอะเนาะแต่ส่วนตัวแล้วพี่สุจะใช้แค่สีอย่างนี้นะคะก็คือสีดำงานประจำนะคะกิจธุระก็คือสีเขียวเรียนรู้ก็คือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะเนื้องานสู่เป้าหมายนะคะก็คือการสปอนเซอร์นะคะการสปอนเซอร์การชวนคนนะคะการปิดคอร์สนะคะก็คือเนื้องานสู่เป้าหมายเนาะ อ่ะ โอ้โห พี่ก๊อฟพี่หน้านี้ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดี หน้านี้เขียนบาบาไว้ก่อนนะคะเราจะมีทั้งหมด4งานใช่ไหมคะเนาะงานแรกนะคะงาน A งาน A ก็บอกแล้วเนาะก็คือชวนคนสปอนเซอร์ปิดคอร์สใช่ไหมคะงาน B ไม่ใช่ดูซีรีส์ทั้งหมดนะทุกคนอันนี้พี่สุทำ roadmap ไว้เฉยๆนะคะงาน B นะคะก็อาจจะ งาน A ก็คือจะเป็นเรื่องชวนคนสปอนเซอร์นะคะการเรียนรู้แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะปิดคอร์สใช่ไหมคะการเล่าโปรแกรม InShape เหมือนที่น้องน้ำ เหมือนที่น้องจิ๋วเล่าใช่ไหมคะเนาะอันนี้คือเรื่องของการงาน A ที่เราต้องทำทุกวันนะคะส่วนงาน B งาน B มีอะไรบ้างอาจจะโพสเฟซ การติดตามคนการทำกราฟนะคะงาน C มีอะไรล่ะอาจจะไปรับของที่ช็อปโน่นนี่นั่นนะคะส่วนงาน D นะคะก็คือดูซีรีส์ดูหนังฟังเพลงงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะเนาะเดี๋ยวพี่สุแปะ map ไปให้อีกทีหนึ่งนะคะเนาะ อ่ะอันนี้คือหน้าตาราง next 7 day นะคะบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหสมุดมันเล่มเล็กอะตามองไม่เห็นยิ่งอายุเราเยอะด้วยนะคะถามว่าสมุดเล่มนี้มีปัญหากับเราไหมไม่มีถ้าเราตั้งใจจะทำจริงๆนะคะแต่วันนี้ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจถึงแม้จะเป็นสมุดเล่มใหญ่นะคะมันก็ไม่ เขาเรียกว่าเราก็จะไม่ทำเหมือนกันเพราะพี่สุเป็นมาก่อนนะคะพี่สุเคยมีเล่มขนาดเขาเขียนว่า วาดรูปเนาะเคยทำเหมือนกันนะ แต่ไม่เขียนค่ะเพราะมันใหญ่เกินไปพกพาไม่สะดวกพอทำสมุดเล่มเล็กพกพาสะดวกก็ทำแค่ช่วงแรกๆหลังๆก็ไม่ทำนะคะมันเลยทำให้เราไม่สม่ำเสมอเนาะ อันนี้นะคะพอเล่มนี้ได้มาปุ๊บนะคะอันนี้ได้มาจากร้านเพื่อนนะคะเริ่มทำตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะปลายเดือนที่แล้วเนาะตั้งแต่วันที่14นะคะได้วันที่14นะคะ15 16ก็เขียนไว้หมดเลยยังอาจจะไม่ละเอียดแต่สิ่งแรกที่พี่สุทำเห็นไหมคะช่องสีฟ้าคืออะไรคะ เรื่องของการเรียนรู้ใช่ไหมคะพี่จะใส่ไว้ก่อนเลยทุกอาทิตย์นะคะว่าเรามีช่องของการเรียนรู้เมื่อไหร่นะคะก็จะเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ เห็นสีแดงไหมคะแดงหรือชมพูตรงนี้ค่ะส่งโปรตีนปิดคอร์สอันนี้คืองานเองของพี่สุนะคะ สำหรับ week เนี้ยโห ทั้งอาทิตย์ฉันปิดคอร์สแค่คนเดียวหรอฉันต้องพัฒนาตัวเองแล้วอันนี้คือสิ่งที่ตัวเองคิดนะเนาะจริงๆอ่ะ1อาทิตย์เราควรจะต้องปิดได้มากกว่านี้ใช่ไหมคะหรือได้เล่าโปรแกรม InShape มากกว่านี้หรือไปชวนคนมากกว่านี้แต่ทำไมเราชวนคนและปิดเคสได้เคสเดียวอันนี้เราก็จะมันสามารถมาวิเคราะห์เราได้โหฉันทำอะไรอยู่อ่ะฉันมีแต่กิจธุระหรอ โน่นนี่นั่นนะคะมันก็เลยทำให้เรากลายเป็นคน ต้องละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้คือ week นี้เลยนะคะ week นี้เพิ่งทำนะคะเนาะเพิ่งทำยังไม่ละเอียดมากมายเท่าไหร่นะคะถามว่าละเอียดไหมอยากถามให้ทุกคนดูจังอ่ะถ่ายยังไงเอ่ย มันถางไม่ได้ใช่ไหมถางได้ไหม ให้ดูเลยเนาะ ของวันที่1นะคะ ปกติถ้าพี่ไม่ทำ next 7 day พี่จะไม่มีรายละเอียดพวกนี้เลยนะคะพี่ทำ next 7 day ตรงนี้ตั้งแต่เริ่มทำนะคะทุกอย่างที่เราทำเราเขียนลงไปหมดไม่ว่าจะซักผ้าถูบ้านงานกิจธุระใส่ไปหมดนะคะมันจะได้รู้ว่าในแต่ละวันเราพลาดอะไรบ้างนะคะอย่างพี่สุเองค่ะตอนนี้ตื่น 5:50 ทุกวันเนาะ ไปส่งลูกนะคะทักทายลูกค้าในระหว่างที่เราขับรถส่งลูกแล้วก็ฟังลิงก์นะคะเราก็ได้1ลิงก์ละนะคะพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บ8 โมงงานบ้านเราไม่ขาดใช่ไหมคะเพราะเราเป็นแม่บ้านเนาะ เราก็กลับมาทำความสะอาดบ้านนะคะ แล้วก็สั่งขนมแม่มดเพราะว่าอันนี้คือสั่งของชอบให้คนที่เราอยากให้เขาได้ทานนะคะ แล้วต่อไปช่วงนี้เรายังว่างอยู่เรายังสามารถทำอะไรได้อีกฟังลิงก์พี่เขียนว่าน้องแพรวใช่ไหมคะน้องแพรวก็คือทีมโอนะคะก็ไปฟังลิงก์ของเขาเหมือนกันนะคะว่าเขาทำงานอะไรบ้างทำอะไรบ้างและก็ทำสไลด์ next 7 day ก็คืออันนี้เห็นไหมคะ อันนี้คือวันที่1นะคะซึ่งปกติวันที่1พี่ต้องไปนวดโน่นนี่นั่น คือเป็นวันที่รีแลกซ์ทำให้ตัวเองนะคะแต่ พอทำแผนตรงนี้ปุ๊บ บ่าย 2ทำผังองค์กรนะคะโทรหาคุณหญิงแล้วก็ตอนเย็นช่วง6 โมงเย็นทำสวนนะคะช่วง6 โมงถึง2 ทุ่มทักลูกค้าทานมื้อเย็นแล้วก็โทรหาลูกค้าเจี๊ยบๆนะคะช่วงเรายังว่างอีก2 ทุ่มถึง4 ทุ่มทำกราฟนักเรียน4เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเรายังไม่ได้ทำกราฟนักเรียนเลยนะคะ พอ4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนปุ๊บ มีงานด่วนเข้ามาเราสามารถแทรกได้ให้ทำใบโปรโมท business ก็ทำไปนะคะ พอ เมื่อวานนี้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะตอนเช้านะคะ ก็ไปส่งลูกทักทายลูกค้าฟังลิงก์และก็ซักผ้านะคะพี่ก็จะมีวันหนึ่งอาทิตย์ที่จะซักผ้า1วันนะคะซักผ้ารีดผ้า1วันนะคะพอกลับถึงบ้านล้างรถแล้วก็พาแม่ไปหาหมอนะคะอันนี้คือกิจธุระสีเขียวนะคะ แล้วก็โทรคุยกับน้องบีมเพิ่งลงคอร์สนะคะ เนาะแล้วก็ช่วงนี้คือประชุมกับพี่แซมที่สำนักงานใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็พอประชุมสำนักงานใหญ่เสร็จปุ๊บเราไปหาแม่แอดนะคะที่บ้านอยุธยานะคะแล้วก็กลับมาเข้า knowledge ให้ทันนะคะพอ 3 ทุ่มครึ่งมีประชุมทีม Connect นะคะประชุมทีม Connect ก็ใส่ลงไปเพราะเราประชุมนะคะโอ้ยหลุดปะ ตึ๊ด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 ถึงไหนแหละ หมุนไม่ได้เลยแตะไม่ได้เลย โอเคนะคะแล้วพอทำเสร็จวูวันนี้เราซักผ้าผ้ากองโตเลยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะคือเป็นคนที่เวลาซักผ้าเสร็จต้องรีดผ้าให้เสร็จนะคะต้องทำในวันเดียวกันนะคะก็ทำให้เสร็จเห็นไหมคะ1วันที่ผ่านมาเราเต็มทุกอย่างนะคะไม่มีเวลาว่างนะคะวันนี้ไปชลบุรีนะคะตอนเช้าไปส่งลูกเสร็จทักทายลูกค้าเสร็จนะคะก็ฟังลิงก์นะคะ ช่วง9 โมงระหว่างที่ รอ ล้อรถหมุนใช่ไหมคะเนาะเพราะวันนี้ไปงานขาวดำมานะคะก็ระหว่างที่รอล้อรถหมุนนะคะ9 โมงแล้วก็โทรหาลูกค้าใหม่ที่เขาบอกเขาอยากสนใจลงคอร์สนะคะวันนี้โทรปุ๊บ เรียบร้อยปิดเคสเรียบร้อยนะคะตัดบัตรเรียบร้อยนะคะ วีคนี้มีแล้วเห็นไหมคะเนาะ แล้วหลังจากนั้นไปชลบุรี ไปถึงก่อนเวลานะคะเรามีเวลานี่นะคะเรามีเวลานี่ก่อนที่จะทำพิธีใช่ไหมคะตรวจสไลด์ที่จะพูดวันนี้ค่ะนี่ขนาดตรวจแล้วนะสไลด์ยังไม่จบเนาะ ยังมีขาดตกๆหล่นๆไปนะคะและนะคะเรายังมีเวลานะคะเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เราได้หัวข้อบีฟนะคะที่เราต้องพูดในวันที่9นี้นะคะทำไมต้องมีโค้ดก็ทำสไลด์นะคะเราไม่สามารถที่ช่วงเวลานั้นเรายัง ไม่สะดวกที่โทรหาลูกค้าไม่สะดวกทำนู่นทำนี่แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราสามารถใช้มือถือทำสไลด์ได้ วันนี้ก็ทำสไลด์เรียบร้อยแล้วสำหรับที่จะพูดวันอังคารนะคะหาข้อมูลเรียบร้อยนะคะแล้วก็ Academy Meeting เห็นไหมคะแต่เห็นไหมคะพรุ่งนี้พี่สุยังว่างเลยนะคะยังไม่มีตารางงานเลยพี่สามารถที่จะแทรกตารางงานที่สามารถที่จะหางานให้ตัวเองทำได้นะคะที่สำคัญมันต้องเป็นงานที่เกี่ยวกับ business ของเราเป็นงานของเรานะคะอาทิตย์นี้พี่ตั้งใจนะคะพี่จะปิดคอร์สลูกค้าเพิ่มอีก2คนส่วนตัวนะคะเพื่อที่จะให้สีชมพูมันมากขึ้นเนาะ เนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้เรากลายเป็นคนมีเป้าหมายนะคะ แผนการทำงานมียังไงบ้างนะคะพี่เชื่อว่าทุกคนมีแผนการทำงานนะคะวันนี้ทุกคนตัดสินใจอยู่แล้วนะคะ1ถ้าเราเป็น full time เหมือนพี่สุนะ เราต้องคุยเคส in shape ไม่ต่ำกว่า40เคสต่อเดือนส่วนตัวไม่รวมองค์กรนะคะอันนี้เป็นสมัยก่อนๆโน้นเนาะเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยใช่ไหมคะทำเยอะได้น้อยใช่ไหมคะถ้าทำน้อยเราจะไม่ได้อะไรเลยนะคะแต่ถ้าวันนี้บางคนยังทำงานประจำร่วมกับการที่ทำโปรแกรม InShape ด้วยนะคะเขาเรียกว่า part time เนาะใช้เวลาหลังเลิกงานมาทำงานใช้เวลาพักมาทำหลังเลิก ใช้เวลาพักเวลากินข้าวมาทำงานตรงนี้เหมือนน้องเอ็มนะคะเราเรียกว่า part time เนาะแต่จริงๆน้องเอ็มคือ full time นะในเขาเรียกว่า ถึงแม้ว่าจะมีงานประจำอยู่ แต่การทำงานน้องเอ็มคือ full time นะคะ คือต้องชื่นชมน้องมากๆเลยที่น้องสามารถจัดสรรบริหารเวลาได้นะคะ ถ้าเป็นพาร์ทไทม์แบบนี้ค่ะ ต้องไม่ต่ำกว่า 12 เคสต่อเดือนนะคะแต่ถ้าทำบ้างไม่ทำบ้างหรือน้อยกว่า 12 เคสแสดงว่าคุณกำลังเป็น sometime บอกเลยนะคะ sometime ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้นะคะ เพราะพี่สุเคย sometime มาแล้วนะคะ แล้วมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้นะคะ ใช้เวลาหลังเลิกงานสร้างชีวิต 8 ชั่วโมงในออฟฟิศทำให้เราอยู่รอดได้ 1 เดือนนะคะ แต่ถ้าวันนี้ค่ะ เราเป็นพนักงานประจำเราใช้ 8 ชั่วโมงหลังเลิกงานนะคะ เวลาที่แต่ละคนเอาไปใช้ นั่นก็คือเวลาที่เราจะเปลี่ยนชีวิตนะคะ แต่ละคนใช้งานไม่เหมือนกัน วันนี้ให้เราเลือกเอานะคะ ว่าเราจะใช้ full time ตรงเนี้ยมาสร้างชีวิตหรือว่าไปใช้ชีวิตเนาะ ตึ้งตึ้งช้าหน่อย สำหรับ Next 7 Day นะคะ มีข้อระวังนะคะ มันเป็นข้อดีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ก็จะมีข้อระวังเหมือนกันนะคะ ข้อระวังก็คือ Next 7 Day ไม่อยากให้เราทำเพื่อตัวเอง เขาเรียกว่าไม่อยากให้เราหลอกตัวเองนะคะ ถ้าวันนี้ เราหลอกตัวเองคือทำไปงั้นนะทำผ่านทำผ่านผ่านไปนะคะทำแล้วไม่มาวินิจวิเคราะห์นะคะ หรือว่าทำเพื่อส่งการบ้าน upline นะคะ ก็อันนี้ก็จะทำให้เราอะค่ะ ไม่ได้จริงจังกับแผนงานที่เราตั้งใจไว้นะคะ แล้วก็อย่าวางแต่แผนนะคะ เราต้องลงมือทำด้วยนะคะ อันนี้คือข้อควรระวังของการทำ next 7 day เนาะ จิตวิญญาณของเถ้าแก่นะคะ เขาบอกว่าคนจนจะหาวิธีการ คนรวยจะหาวิธีคิดนะคะ ก็วันนี้ค่ะ เรามีทั้งวิธีการเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในห้องซูมเราสามารถ copy ไปได้นะคะ แต่คนที่จะสำเร็จได้ก็คือเราต้องมีการต้องมีวิธีคิดที่ดีนะคะเนาะ ซึ่ง เขาบอกว่าธุรกิจอะค่ะ เราไม่มีสิทธิ์ทดลองทำธุรกิจนะคะ ทุกคนรู้ปะนะคะ แต่ธุรกิจต่างหากที่กำลังทดลองเรานะคะ ธุรกิจนี้ค่ะ เป็นธุรกิจในการคัดกรองผู้คนนะคะ คนที่จริงจัง คนที่ตั้งใจนะคะ คนที่ลงมือทำนะคะ เราจะผ่านบททดสอบแม้ว่าเราจะเจออุปสรรคเจอปัญหาหรือเจออะไรก็ตามนะคะ ถ้าวันนี้ค่ะ เราเป็นคนหนึ่งที่เราสามารถฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านั้นได้ค่ะ ธุรกิจเขาทดสอบให้เราเป็นผู้ชนะนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่ลงมือทำเนาะ นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ อยากบอกว่าการทำ next 7 day วันนี้เห็นพี่สุทำนะคะ เห็นพี่ๆ เห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะคะทำนะคะ ก็อยากจะบอกว่าคือไม่อยากให้ทุกคนยึดติดเนาะว่า เขาเรียกว่าไม่อยากให้ทุกคนยึดติดว่าจะต้องทำตามเป็นกระแสนะคะ คือเห็นหลายๆคนทำอุ้ยทำมั่งนะคะ ก็อยากให้ทำมาจากจิตวิญญาณของเราเองทำเพราะเราอยากทำจริงๆทำเพราะเราอยากเปลี่ยนชีวิตทำเพราะเราอยาก เตือนตัวเองนะคะเนาะอยากให้เราพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็อย่าให้งานกลืนกินชีวิตนะคะวันนี้ถ้าเราสเปะสปะนะคะรวมทั้งมีงานหลากหลายทุกอย่างโน่นนี่นั่นแล้วเราไม่จัดสรรบริหารเวลาค่ะจะบอกเลยนะคะว่างานเขาจะกลืนชีวิตเราจะทำให้เราไม่มีความสุขนะคะและอย่าลืมอย่าตีกรอบความฝันของตัวเองเพียงเพราะเราไม่เคยทำมาก่อนนะคะเนาะเพราะว่าอยากจะ ตรงนี้ค่ะ คือพอตั้งแต่ที่พี่สุเริ่มทำ Next 7 Day ไปอะค่ะมันรู้สึกว่ามันมีความสุขอะมันไม่ได้เครียดนะมันรู้สึกว่าเรามีเป้าหมายที่เราทำแล้วเรารู้สึกโอเคเหมือนที่วันนี้ถ้าใครติดตาม Facebook พี่สุนะพี่สุจะโพสต์ไว้เลยนะคะที่บอกว่าวันนี้ถ้าเรามีเป้าหมายแล้วก็เรามีความจริงจังอะค่ะเราจะไม่ซีเรียสนะคะซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะว่าการทำ Next 7 Day อะทำผ่านๆไหมเคยทำผ่านๆมาแล้วแล้วมันก็ไม่สำเร็จนะคะแต่พอม้วนนี้ค่ะมันผ่านมาครึ่งปีแล้วเนาะตอนนี้เป็นครึ่งปีหลังแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอะเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเราอยากเป็นมรกต4สายงานนะคะเราอยากมีรายได้ 200,000 บาทขึ้นไปอยากให้วิถีชีวิตเราดีขึ้นอยากให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวเราดีขึ้นและคนที่เรา เขาเดินตามเรามาดีขึ้นเหมือนเรานะคะเพราะฉะนั้นก็เลยวางเป้าหมายแล้วก็ตั้งใจทำ Next 7 Day ทุกวันนะคะจนกว่าจะจบปีบัญชีนี้นะคะเพราะเล่มนี้ใช้ให้จนถึงจบปีบัญชีเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะอาจจะทุกคนอาจจะได้ไอเดียนะคะลองกลับไปทำดูนะคะเนาะเผื่อว่าจะได้ไอเดียในการที่ทำให้เรามีงานทำมากขึ้นนะคะเนาะจะได้รู้ว่าในแต่ละวันเราต้องทำอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ